สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะ กับคุณครูก้านพลูนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกสมองกันก่อนดีกว่าค่ะ
สิ่งที่พี่แพรและพี่บีมจะมาสอนน้องๆวันนี้นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวประกอบเพลงกลมและเหลี่ยมครับผม ครับ แต่ว่าน้องๆคงยังร้องเพลงไม่เป็นเนาะงั้นเดี๋ยวพี่ๆจะมาสอนน้องๆร้องเพลงก่อนละกัน กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยมครับผมก็หลังจากที่น้องๆร้องเพลงกันได้แล้วเนี่ยพี่ก็จะมีท่าทางมาประกอบให้นะครับ อันนี้คือท่ากลม อันนี้คือท่าและ และอันนี้คือท่าเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ ถ้าทำได้แล้วเราก็มาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบกันไปเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยม
ค่ะ น้องๆ คงจะยังจำกันไม่ได้เนาะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
ครับ กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยม ครับผม
อ่านแจกลูก สระอำ กอำกำ ตอำตำ ขออำขำ ฉออำฉำ คออำคำ ทออำทำ นออำนำ สระเอา กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเขา ทอเอาเทา นอเอาเนา สระเอะ กอเอะเกะ ตอเอะเตะ ขอเอะเขะ ฉอเอะเฉะ คอเอะเคะ ทอเอะเทะ นอเอะเนะ สระแอะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ฉอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ อ่านสะกดคำ ทะแนะ พยัญชนะทอทหาร สระอะ สะกดว่า ทออะทะ พยัญชนะนอหนู สระแอะ สะกดว่า นอแอะแนะ ทะแนะ เอะอะ พยัญชนะออ่าง สระเอะ สะกดว่า อเอะเอะ พยัญชนะออ่าง สระอะ สะกดว่า ออะอะ เอะอะ ในน้ำ พยัญชนะนอหนู สระไอไม้ม้วน สะกดว่า นอไอใน พยัญชนะนอหนู สระอำ วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า นออำนำ ไม้โทน้ำ ในน้ำ ฝึกอ่านเขียนคำ เกะกะ ปะแปะ แกะดำ นำไป ใบชา หารือ ซื้อผ้า ม้าดุ จุใจ ไล่ตี สีน้ำ ถ้ำเขา เต่าทะเล เฮฮามา ว่าไม่ดี มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ทำเอะอะ นะจ๊ะพี่ ดีแน่แน่ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อ ขี่ม้า ไปป่า ภูผา แวะดู คูน้ำ ในถ้ำ มีเต่า ตัวโต แม่จ๊ะ แม่จ๋า เด็กๆ มาหาจ้ะ อ่านคล่องร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะ ช้างถูกใจ จะว่าง่าย ไม่ดื้อดึง ถ้าดุ จะมึนตึง เสียงโกรธขึ้ง จะดื้อใส่ ถึงแม้ จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใคร ก็ใจใคร พูดเพราะไว้ ได้ไมตรี เก่งมากค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ
ฝนตกเปาะแปะ ถนนเฉอะแฉะ แกะและแพะเดินเตาะแตะข้ามถนน แกะและแพะแวะมาเยี่ยมคนแคระ บ้านของคนแคระมีถั่วแระเยอะแยะ คนแคระแบ่งถั่วแระให้แกะและแพะ แกะและแพะดีใจร้องแบะแบะ แกะและแพะรีบกลับบ้านไปแทะถั่วแระ คนแคระใจดีแฮะ
หลังจากที่เราฟังนิทานเรื่องแกะและแพะไปแล้วเรามาดูคำศัพท์สนุกจากเรื่องนี้กันนะคะ อ่านตามคุณครูเลยเนาะปออปอ ปอแอะแปะ ปอแปะ ชอเอเชอชอแอะแชะเชอแชะ กอแอะแกะ ลอแอะและ พอแอะแพะ ตออตอตอแอะแตะตอแตะ วอแอะแวะ คอโอนอคน คอรอแอะแคระ คนแคระ ถออัวถั่วไม้เอกถั่ว รอแอะแระ ถั่วแระ ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ บอแอะแบะไม้ตีแบะ ทอแอะแทะ ฮอแอะแฮะ ฝึกคิดไปกับแบบฝึกหัด ทักษะภาษาเล่มที่2บทที่8พูดเพราะหน้าที่20กับ21กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่หน้าที่20ค่ะ ข้อที่9เขาบอกให้เด็กๆเลือกคำเติมในช่องว่าง เรามาดูคำแรกกันก่อน อเอเอ ออาเออา ตอเอเต บอเอเบ กอเอเกกออากะเกะกะอีกรอบนะคะ เออา เต เบ เกะกะ เรามาดูข้อที่1ค่ะเขาบอกว่า เด็กๆทำเสียงจุดจุดจุดเด็กๆทำเสียงเป็นยังไงคะ โอ้ทำเสียงเป็นยังไงทำเสียงเอะอะทำเสียงเตะทำเสียงเบะหรือทำเสียงเกะกะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆทำเสียงเอะอะ เขียนหัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดนะคะ ข้อที่2อย่าวางของจุดจุดจุดอย่าวางของเป็นยังไงคะ อย่าวางของเตะอย่าวางของเบะ อย่าวางของเกะกะ ต้องเติมคำว่า เกะกะนั่นเอง เรามาต่อที่ข้อที่3กันเลยนะคะ ช้างจุดจุดจุดลูกบอล ช้างทำอะไรนะเตะหรือเบะ ช้างกำลัง เตะลูกบอลนั่นเอง และข้อสุดท้าย น้องร้องไห้ปาก เบะนั่นเองค่ะ โอ้เป็นโค้งคว่ำเลยปากเบะเลย เรามาต่อกันที่ข้อที่ 10 เลยด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเติมรูปวรรณยุกต์ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวา แล้วฝึกอ่าน คำแรกค่ะ ตัว ใหญ่ ตัวใหญ่เติมไม้อะไรนะ หอยอไอใหญ่ไหม เอกใหญ่นั่นเองค่ะ ตัวใหญ่ คำถัดไปสักครู่ คอรออูครูไม้ ไม้อะไรคะ ไม้เอกนั่นเอง คำถัดไป นอไอในถออำถำในถำมีไหม ไม่มี มีแต่ในถ้ำ ถออำถำไม้ โททำสามคำแล้วสามคำแล้วคำถัดไปค่ะ ออาบออาบนออำนำไม้ โทน้ำอาบน้ำ ตออนอตอนบออายอบายตอนบายได้ไหม เติมไม้ ไม้เอกเหมือนกัน โหไม้เอกสามคำแล้วนะตอนบ่ายบออายอบายไม้เอกบ่ายค่ะ ถัดไป ทั้งนั้นทออะงอทาง ไม้ โทถังนออะนอนันไม้โททะนั้นทั้งนั้น ถัดไป ริมตลิ่ง ริมตลิ่งเด็กๆจำได้ไหมคะตลิ่งเติมไม้ไม้อะไร เราอ่านไปแล้วนะ บทที่8มีอยู่นะตลิ่งเติมไม้ เอกนั่นเองค่ะ ถัดไปเสียงโป๊กเป๊กเสียงของกระดึงดัง กระดึงดังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเติมไม้ ไม้ตรีทั้งสองคำเลย ปอโอกอปุกไม้ตีโป๊กปอเอกอเปกไม้ตีเป๊กโป๊กเป๊ก และสุดท้าย กรุงกริ๋ง เสียง กระพรวนดังกรุงกริ๋งกรออุงอกรุงไม้จัตวากรุงกรออีงอกริงไม้จัตวากริงกรุงกริ๋ง ทีนี้อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่ สักครู่ ในถ้ำ อาบน้ำ ตอนบ่าย ทั้งนั้น ริมตลิ่ง โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง หน้าถัดไปค่ะหน้าที่21นะ ข้อที่11เขาบอกว่าให้เด็กเลือกคำเติมให้ตรงกับภาพ มีคำมาให้คำแรกรอองอรองทอเอาเท้าไม้โทเท้าตอแอะแตะรองเท้าแตะ ผออมอผมกอลอแอะแกละผมแกละ กอแอะแกะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ หน้านี้เปลี่ยนสระแล้วนะหน้านี้เป็นสระแอะนะคะมี แอกับอะ เอแอกับอะเป็นสระแอะ ภาพแรกค่ะเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรกับข้าวโพด เขากำลัง แทะนั่นเองทอแอะแทะ เขียนหัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดนะคะ ภาพถัดไป ตัวนี้เขาเรียกว่า อะไรคะ แกะนั่นเองกอแอะแกะ ภาพที่3ผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ แคะนั่นเองคอแอะ แคะ ภาพถัดไป ผู้ชายคนนี้เขากำลังเด็กผู้ชายคนนี้ทำผมอะไรคะ ผมแกละนั่นเองคำนี้เนาะ พออมผมก็ลอยแกละผมแกละและสุดท้ายภาพรองเท้าแตะเด็กๆเติมเองเลยเนาะวันนี้แบบฝึกหัดมีแค่2หน้าเองค่ะคุณครูพาทำต้องหลายข้อแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ